ต่อไปเรามาดูเรื่องสารละลายกันนะคะ สารละลายเกิดได้ยังไงเอ่ย เกิดได้เมื่อนำ ธาตุ หรือสารประกอบที่1มาผสมกับ ธาตุ หรือสารประกอบอะไรครับที่2เมื่อผสมแล้วมันละลาย กัน คำว่าละลายกันคือรวมเป็น เห็นเป็นเนื้อเดียวกัน เห็นเป็นเนื้อเดียว ละลายกันแต่อะไรครับแต่ไม่เกิดสารใหม่ ยังเป็นสารเดิมอยู่คือยังเป็นธาตุหรือสารประกอบที่1หรือยังเป็นธาตุและยังเป็นธาตุและสารประกอบที่2อยู่แต่มันผสมกันแค่นั้นเอง ไม่ มาทำปฏิกิริยาเกิดเป็นสารใหม่นะยังไม่เกิดสารใหม่ขึ้นมานะครับแค่ผสมกันแต่เมื่อผสมกันแล้วมันละลายกันเห็นเป็นเนื้อเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเรียกว่า สารละลาย เรียกว่าสารละลาย โอเคไหมครับ ถ้าดูภาพ ครูก้องมีสาร A แล้วก็ครูก้องก็มีสาร B ครูก้องผสมลงมา มันก็จะมี A อยู่เต็มไปหมดผสมอะไรครับผสมกับ B ใช่ไหมคะ อย่างนี้ไม่เกิดสารใหม่เพราะยังคงเป็น A กับ B แต่มันผสมกันรวมแล้วเห็นเป็นเนื้อเดียวกัน เลยเรียกว่าสารละลาย แต่ชื่อมันล่ะจะเรียกว่าไงสารละลายครูก้องขอย่อว่าสลลนะ โอเคนะครับ ไอสารละลายตัวนี้เราจะเรียกชื่อมันว่ายังไง ในสารละลายจะมีอยู่2ส่วนใหญ่ๆ2พวกใหญ่ๆ ในสารละลายจะมี2พวกใหญ่ๆคือพวก ทำละลาย กับพวกที่2คือพวกถูกละลาย พวกถูกละลายบางทีเรียกว่าพวกละลายก็ได้ โอเคนะครับ พวกทำละลายนั้นมันมีวิธีการสังเกตหลายอย่างแต่วิธีการสังเกตง่ายที่สุดคือพวกทำละลายคือตัวที่มากกว่า ตัวที่มากที่สุดอะ ปกติเขาจะดูปริมาณที่มากที่สุด ในรูปแบบของมวล นะครับโดยทั่วไปนะโดยทั่วไป ในรูปแบบของมวล ทันนะจ๊ะ งั้นในที่นี้ถ้าสังเกตตัวไหนน่าจะมากที่สุดครับตัวไหนน่าจะมากกว่าระหว่าง B กับ A งั้นตัวทำละลายน่าจะเป็น B และตัวละลายน่าจะเป็น A ชื่อของสารละลายเวลาเราเรียกฟอร์มของชื่อสารละลายคือสารละลาย ครูก้องคุ้นคำว่าตัวถูกอะพวกตัวถูกละลายดีกว่า ตัวถูกละลาย เวลาเราเรียกชื่อมันชื่อสารละลายจะเป็น ฟอร์มอย่างนี้ครับสารละลายตัวถูก ใน ตัวทำ ผมก็ขอเรียกย่อๆว่า ขอเรียกตัวนี้ย่อๆว่าตัวทำนะ เรียกย่อๆว่าตัวนี้ว่าตัวถูกนะครับจะได้ ออกเสียงย่อๆกันได้คุยกันง่ายๆได้เร็วขึ้น งั้นสารละลายนี้คุณจะมีชื่อว่าไงคะ ตัวถูกในที่นี้คืออะไรครับ ตัวถูกในที่นี้คือ A หรือ B A ก็สารละลาย A ในตัวทำคืออะไรคะ งั้นสารละลายนี้น่าจะชื่อว่าสารละลาย A ใน B ทันไหมคะ ทันนะ งั้นยกตัวอย่างเช่น ครูก้องพูดถึง สารละลายแอมโมเนีย ไม่เอาดีกว่า ว่าไงคะลูกไปไหนมา สารละลายคาร์บอนไดออกไซด์ในแอมโมเนีย แสดงว่าชื่อสารละลายนี้สื่ออะไรมาครับ สื่อว่าในสารละลายมีอะไรอยู่กับอะไรครับมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่กับแอมโมเนียโดยที่อะไรครับโดยที่ตัวไหนเป็นตัวถูกคาร์บอนไดออกไซด์เป็นตัวถูกและแอมโมเนียเป็นอะไรครับตัวทำ และทั้งสารละลาย เราเรียกว่าอะไรครับสารละลายโอเคไหม ทันไหมคะ ภาพได้นะภาพต้องมาก่อนก่อนจะไปคำนวณกัน โอเคนะคะโอเคครับ สารละลายนั้นเราตกลงกันว่า ตัวทำละลายในสารละลายนั้น จะมีเพียงตัวเดียว มีเพียงสารเดียว แต่พวกตัวถูกละลายหรือตัวถูกนั้นจะมีเพียงสารเดียว หรือ มากกว่า สารเดียวก็ได้ งั้นในสารละลายนั้นตัวทำละลายต้องมีเพียงสารเดียวแต่ตัวถูกละลายจะมีเพียงแค่สารเดียวหรือ2สาร3สาร4สาร5สารกี่สารก็ได้ โอเคนะคะแต่ในตอนเบื้องต้นในการเรียนเรื่องสารละลายนั้นเราจะเรียนสารละลายพื้นฐานหรือสารละลายเบื้องต้นที่ตัวทำละลายเพียงตัวเดียวแล้วก็ตัวถูกละลายเพียงตัวเดียว โอเคนะครับนี่คือพื้นฐาน ต่อ แต่ถ้าสารละลายนั้นเกิดขึ้นมา โดยที่ ตัวทำละลายเป็นน้ำอ่ะ ถ้ามีตัวทำละลายเป็นน้ำ อ้าวลองเรียกชื่อสารละลายตัวนี้หน่อยครับตามฟอร์มการเรียกชื่อสารละลาย สารละลายอะไรครับคาร์บอนไดออกไซด์ในน้ำ เนื่องจากน้ำเนี่ยเป็นตัวทำละลายที่มนุษย์เจอบ่อยที่สุด มนุษย์ขี้เกียจเรียกคำว่าในน้ำในน้ำอยู่เรื่อยๆ อนุญาตว่าถ้าตัวทำละลายเป็นน้ำให้ละคำว่าในน้ำซะ งั้นถ้าเราเจอคำว่าสารละลายแล้วไม่มีคำว่าในอะไรกำกับอยู่แสดงว่าในไหนครับ ในน้ำ งั้นครูก้องถาม สารละลายโซเดียมคลอไรด์ มีคำว่าในกำกับไหม ไม่มีแสดงว่าสารละลายโซเดียมคลอไรด์ในที่นี้คือสารละลายโซเดียมคลอไรด์ในไหนครับในน้ำแสดงว่าภาพของเราเป็นไงครับ สารละลายนี้มีอะไรอยู่กับอะไรบ้าง มีโซเดียมคลอไรด์กับน้ำโอเคไหมครับ โอเคนะ ตรงนี้ผ่านนะคะเอาล่ะครูก้องถามเพิ่มเติม สารโซเดียมคลอไรด์ กับสารละลายโซเดียมคลอไรด์ เหมือนหรือต่างกัน ต่างกันอย่างไร สารโซเดียมคลอไรด์ เนื้อสารมันมีแต่โซเดียมคลอไรด์แต่สารละลายโซเดียมคลอไรด์นั้นเนื้อสารมีทั้งโซเดียมคลอไรด์และก็น้ำผสมกันเห็นเป็นเนื้อเดียวกัน งั้นในแง่ของปริมาณต่างกันอย่างโดยสิ้นเชิงสารละลายโซเดียมคลอไรด์มีปริมาณสารเพียงแค่ชนิดเดียวแต่สารละลายโซเดียมคลอไรด์ปริมาณสารนั้นมีทั้งของโซเดียมคลอไรด์และก็น้ำ ทันไหมครับ ทันนะ ประเด็นต่อไป เวลาเราระบุปริมาณ ของโซเดียมคลอไรด์ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะมันเป็นเนื้อสารเดียวเราก็สามารถระบุกรัมก็ได้ระบุอะไรนะครับระบุ หน่วยสูตรก็ได้ถูกไหมครับระบุอะไรนะครับโมลก็ได้ระบุอะไรครับระบุลูกบาศก์เดซิเมตรเดซิเมตรที่ STP ไม่น่าจะใช้ได้เพราะว่าโซเดียมคลอไรด์ไม่น่าจะเป็นแก๊สที่ STP นะครับระบุอาจเป็นปริมาตรธรรมดาก็ได้ อันนี้ผ่านมาแล้วที่เราฝึกกัน ปริมาณของสาร ที่เป็นธาตุหรือสารประกอบ แต่ถ้าสิ่งที่เราดูนั้นมันเป็นสารละลายไม่ใช่ธาตุและสารประกอบแล้วมันเป็นธาตุและสารประกอบผสมกันหลายตัว จะระบุปริมาณยังไง เราจะระบุปริมาณกันอย่างไรดีเพราะว่าในสิ่งที่เรากำลังดูอยู่นี้มีเนื้อสารมากกว่าหนึ่งชนิด การจะระบุปริมาณนั้นจะระบุปริมาณในลักษณะของการเทียบกัน เป็นการเทียบกันระหว่าง ตัวถูก กับสารละลาย หรือ เป็นการระบุปริมาณเทียบกันระหว่างตัวถูก กับ ปริมาณของตัวทำ การระบุปริมาณในลักษณะเปรียบเทียบเนี่ย คำว่าเทียบคือการหาร ตัวถูกเทียบสารละลายก็คืออะไรเอ่ย ปริมาณของตัวถูกเอามาแล้วมาหารเทียบด้วยปริมาณของสารละลาย การระบุปริมาณในลักษณะเทียบกันระหว่างตัวถูกกับตัวทำก็คือเอาปริมาณตัวถูกมา แล้วหารเทียบด้วยปริมาณของตัว ทำการระบุปริมาณในลักษณะการเปรียบเทียบอย่างเงี้ย เราเรียกว่า ความเข้มข้น โอเคไหม เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังต่อจากนี้ เชิญเลคเชอร์ครับ มาดูกันต่อครับ งั้นถ้าครูก้องจะพูดถึงความเข้มข้นของสารละลาย ความเข้มข้นของสารละลายจะแบ่งเป็น2พวก สักครู่สักครู่ มดมันกวนตา ความเข้มข้นของสารละลายจะแบ่งเป็น2พวก พวกแรกเป็นความเข้มข้นที่เกิดจากการนำปริมาณของตัวถูกเทียบกับปริมาณของสารละลายครูก้องเรียกสั้นๆว่าตัวถูกเทียบสารละลาย กับความเข้มข้นรูปแบบที่2ก็คือเป็นความเข้มข้นของ สารละลายที่เกิดจากการนำปริมาณของตัวถูกเทียบกับปริมาณของตัวทำอาจารย์แล้วหนูจะรู้ได้ไงครับว่าความเข้มข้นที่เรากำลังคุยกันอยู่หรือความเข้มข้นหน่วยที่เรากำลังสื่อสารกันอยู่เนี่ยมันเป็นความเข้มข้นรูปแบบตัวถูกเทียบสารละลายหรือตัวถูกเทียบตัวทำจำเอาครับ ความเข้มข้นในรูปแบบตัวถูกเทียบตัวทำมีอยู่ หน่วยเดียวตอนนี้ที่ให้หนูจำคือ หน่วยโมลต่อกิโลกรัม หมายความว่า โมลนี้เป็นของใคร ของตัวถูกเห็นไหมครับเป็นเศษตัวถูก โมลนี้เป็นปริมาณของตัวถูกในสารละลายเทียบด้วยกิโลกรัมกิโลกรัมตัวนี้เป็นของใคร ตัวทำซึ่งปกติถ้าสารละลาย ที่ไม่มีคำว่าในตามหลังก็คือตัวทำละลายเป็นอะไรครับเป็นน้ำงั้นตัวนี้มักจะเป็นอะไรครับน้ำ โอเคนะครับ เอามาเทียบกันได้ไหม งั้นหน่วยอื่นๆที่ไม่ใช่โมลต่อกิโลกรัมก็จะเป็นลักษณะรูปแบบความเข้มข้นที่เป็นลักษณะตัวถูกเทียบกับสารละลายมีหน่วยอะไรบ้าง หน่วยที่ใช้กันบ่อยที่สุดก็คือโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร โดยที่โมลตัวนี้เป็น ปริมาณของใคร ตัวถูกถูกไหมครับส่วนลูกบาศก์เดซิเมตรเป็นปริมาณของใคร ของสารละลาย หน่วยความเข้มข้นแบบที่2อีกครับคือ ร้อยละ โดย มวล คำว่าร้อยละโดยมวลมันไม่เห็นมีต่อเทียบเลยอะ เพราะว่าอาจารย์มันต้องมีต่อเทียบสิเพราะความเข้มข้นมันมีต่ออยู่ถูกไหม ในที่นี้ถ้ามีคำว่าร้อยละโดยมวลแล้วไม่มีคำว่าต่ออยู่นั่นคือต่อมวล โอเคไหมครับนั่นคือต่อมวล โดยที่ มวลตัวนี้เป็นมวลของใคร ของตัวถูกมวลตัวนี้เป็นมวลของใคร ของสารละลาย เอามาเทียบกันแล้วก็ทำเป็นร้อยส่วน เอามาหารกันแล้วก็เทียบเป็นอะไรครับเป็นร้อยส่วนก็คือเอามาหารกันแล้วคูณร้อยธรรมดามันก็ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมายังมีร้อยละอะไรอีกครับ ร้อยละโดยมวลต่อ ปริมาตร นั่นคือมวลตัวนี้เป็นมวลของใคร มวลของตัวถูกเอามาหารด้วยมวลด้วยปริมาตรของใครของสารละลาย เอามาหารด้วยปริมาตรของสารละลายนะแล้วก็คูณด้วยร้อยมันก็จะเป็นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร เช่นเดียวกัน ยังมีร้อยละอีกตัวหนึ่งคือร้อยละโดยอะไรครับ โดยปริมาตร อาจารย์ไม่เห็นมีต่อเลยถ้าไม่มีต่อคือวงเล็บต่อปริมาตรคือมันเหมือนกันอ่ะเขาก็เลยเขียนตัวเดียว นั่นคือปริมาตรตัวแรกที่เป็นเศษเป็นปริมาตรของใคร ของตัวถูกส่วนปริมาตรตัวหลังที่นำมาหารเป็นปริมาตรของใครครับของสารละลาย นำมาหารกันแล้วคูณด้วยอะไรคูณด้วยร้อยก็เกิดเป็นร้อยละ โอเคไหมคะ ทันนะ ยังมีหน่วยอีก หน่วยความเข้มข้นอีกหน่วยความเข้มข้นอีกตัวหนึ่งคือ ppm part ก็คือส่วน part per million อีกตัวหนึ่งคืออะไรครับ ppb part per billion ทั้งสองอันนี้ นำมวลหารมวล โดยมวลตัวบนเป็นมวลของตัวถูกมวลตัวล่างเป็นมวลของสารละลาย แต่ ppm นั้นเมื่อเอามาหารกันแล้วเทียบกับล้านส่วนท้ายเป็นล้านส่วนก็คือคูณล้าน แต่ ppb เอามวลตัวถูกหารด้วยมวลสารละลายเสร็จคูณพันล้าน เพื่อเทียบเป็น พันล้านส่วน ทันไหมคะ นี่คือโดยทั่วๆไป ตอนนี้เดี๋ยวยังไม่พูดภาคคำนวณจะพูดภาคคำนวณเฉพาะโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรก่อนเพราะว่าเดี๋ยวครูก้องจะพาไปเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์ ก็คือความสัมพันธ์ของปริมาณในปฏิกิริยาต่อซึ่งโดยทั่วไปจะเจอตัวนี้โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร หรือไม่ก็ ร้อยละโดย มวล เดี๋ยวดูโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรกันก่อน นะครับ ภาพในการที่จะเอาไปใช้งาน แบบพื้นฐานที่สุด สารละลายนี้ครูก้องให้เป็นสารละลาย A แล้วกัน แสดงว่ามีอะไรอยู่กับอะไรครับมี A อยู่กับน้ำ ฐานะ ถ้าสารละลายนี้มีความเข้มข้น สารละลาย มีความเข้มข้น C โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร โมลในที่นี้เป็นโมลของใครครับ ตัวถูกใช่ไหมตัวถูกในที่นี้คือโมลของใครครับ ของ A และลูกบาศก์เดซิเมตรนี่ของใครครับ ของสารละลาย เพราะว่าโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรเป็นรูปแบบอะไรครับตัวถูกเทียบสารละลายงั้นลูกบาศก์เดซิเมตรนี้เป็นลูกบาศก์เดซิเมตรของสารละลาย โอเคนะครับ ถ้าความเข้มข้น ของสารละลายนี้มีความเข้มข้น C โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรและสารละลาย มีปริมาตร V ลูกบาศก์เดซิเมตร ลูกบาศก์เดซิเมตรนี่ของใครของสารละลาย จำนวนโมลของ A โมลของ A ก็คือปริมาณของตัวถูกละลาย A ในรูปแบบการนับหน่วยโมลโอเคนะครับโมลของ A จะเท่ากับ CV โอเคไหมครับ C คูณ V เนี่ยเดี๋ยวลูกบาศก์เดซิเมตรมันก็ตัดกับลูกบาศก์เดซิเมตรหมดเหลือโมล ทันนะจ๊ะ งั้นเมื่อใดก็ตามถ้าเรารู้ความเข้มข้นของสารละลายและรู้ปริมาตรของสารละลายจะหาจำนวนโมลของตัวถูกได้โดยใช้สูตรง่ายๆเลยคือ C คูณ V จะได้ไม่ต้องมานั่งเทียบกันอยู่อีก ทันนะครับ ทันนะยกตัวอย่างเช่น ครูก้องมีสารละลายคาร์บอนไดออกไซด์ นี่คือสารละลายคาร์บอนไดออกไซด์นะ ความเข้มข้น 2 โมล ต่อลูกบาศก์เดซิเมตร แล้วสารละลายมีปริมาตร 250 ลูกบาศก์เซน ได้250 ลูกบาศก์เซนโอเค อยากทราบว่าจะมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่กี่โมลครับ จะมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่กี่โมลครับ โมลคาร์บอนไดออกไซด์ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ จำนวนโมลของตัวถูกเท่ากับความเข้มข้นของสารละลายคูณปริมาตรใช่ไหมคะอุ้ยหายเลย ก็เท่ากับ2คูณอะไรครับ2คูณ250ยังไม่ถูกครับ ปริมาตรต้องมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรเพราะหน่วยของความเข้มข้นคือโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรงั้นหน่วยปริมาตรต้องหน่วยเดียวกันคือลูกบาศก์เดซิเมตรงั้นต้องเปลี่ยนลูกบาศก์เดซิเมตรต้องเปลี่ยนลูกบาศก์เซนติเมตรของปริมาตรนี้ให้เป็นลูกบาศก์เดซิเมตรโดยการหารอะไรครับหารพัน โอเคไหม เปลี่ยนลูกบาศก์เซนเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรหารอะไรครับหารพันนั่นก็คือ2คูณอะไรคะ 0.25 ถูกไหมครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ 0.5 โมล 0.5 โมล ทันไหมคะ ถ้าครูก้องถามใหม่ครูก้องไม่ถามว่าเฮ้ยจะมีคาร์บอนไดออกไซด์กี่โมลครูก้องอยากรู้ว่ามีคาร์บอนไดออกไซด์กี่กรัม มันก็ง่ายเพียงนิดเดียวหนูแค่หาปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาก่อนไม่ว่าจะเป็นหน่วยไหนก็ได้หน่วยโมลก็ได้หน่วยสูตรก็ได้หน่วยอะไรครับหน่วยลูกบาศก์เดซิเมตรที่ STP ก็ได้หาปริมาณมันออกมาก่อนไม่ว่าหน่วยไหนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นอะไรครับเป็นกรัม โมลเป็นรูปแบบหนึ่งหรือเป็นหน่วยหนึ่งของปริมาณไหม เป็นงั้นหนูได้แล้วหนูเปลี่ยนเป็นกรัมได้ไหม เปลี่ยนโมลเป็นกรัมคูณหรือหารคะ คูณด้วยอะไรครับมวลสูตรของคาร์บอนไดออกไซด์คือ44กรัมคาร์บอนไดออกไซด์ ได้ไหม งั้นต่อไปในอนาคตถ้าครูก้องถามหาจำนวนกรัมของตัวถูกหนูทำไงคะหนูก็ไปหาโมลก่อนเพราะหน่วยความเข้มข้นมันมาเป็นโมลใช่ไหม มาเป็นโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรหนูก็ไปหาโมลก่อนแล้วเปลี่ยนเป็นอะไรครับเป็นกรัม ทันไหมจ๊ะ ได้นะต่อไปครูก้องถ้าจะหาปริมาณของตัวถูกจากความเข้มข้นของสารละลายที่มีหน่วยเป็นโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรครูก้องจะใช้สูตร C คูณ V เลยนะ C คูณ V จะออกมาเป็นโมลของตัวถูกในสารละลายนั้นโดยที่ C คือความเข้มข้นของสารละลายและ V คือปริมาตรของสารละลายหน่วยลูกบาศก์เดซิเมตรโอเคไหมคะโอเคเชิญเลคเชอร์ครับ